ว้าว
โอ้
โอ้ ว้าว สวัสดีครับผม ketchup jo
ไปค่ะ
วันนี้การทดลองหลังบ้านเราจะมาทดลองกับสิ่งนี้
ลำม่วง
เรียกว่าอะไรนะ
ลำม่วง
กะหล่ำม่วงนะครับหรือว่าภาษาอังกฤษที่เรียกว่า red cabbage ทำไมเขาไม่เรียก purple cabbage
นั่นน่ะสิฝรั่งตาบอดสี
ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาเรียกว่า red cabbage นะครับเหตุผลวันนี้ที่เราจะมาทดสอบกับกะหล่ำม่วงนะครับเพราะว่าตัวกะหล่ำม่วงเนี่ยมันมีสารพิเศษตัวหนึ่งที่เรียกว่า
anthocyanin
anthocyanin นะครับมันคือสารตัวทดสอบความเป็นกรดเป็น base แบบธรรมชาติหรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า natural indicator นะครับเป็นตัวที่จะสามารถทำให้เรารู้ได้ว่าอันไหนมีความเป็นกรดเป็น base มากกว่า
อ๋อทำยังไงแค่จุ่มปึ๊สลงไปอย่างเงี้ย
ไม่ใช่เขาจะต้องใช้ใบกระหล่ำนี่นะแต่เพราะด้วยสีม่วงของเขาเนี่ยเราก็เลยจะเอาสีม่วงเนี่ยมาสกัดให้กลายเป็นน้ำทำยังไงเหรอก็ทำง่ายๆนะผมก็ฉีกใบกระหล่ำนี่ออกมานะครับเป็นใบๆใช้แค่2ใบเองนะครับฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ใส่ลงในภาชนะใส่น้ำธรรมดาแล้วก็เอาไปอุ่นในไมโครเวฟนะครับปล่อยให้มันแช่ทิ้งเอาไว้ประมาณสัก
อ่า
1-2 นาทีเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นสีเนี่ยมันเข้มมากขึ้นเข้มมากขึ้นนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องใช้กระหล่ำเยอะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าสีมันเข้มมากหลังจากเราทำตามขั้นตอนเหล่านี้เราก็จะได้น้ำสกัดจากกระหล่ำปีม่วงเป็นแบบนี้
เอ้า ไหนอะ
นี่มันยังเป็นกระหล่ำอยู่เลย
อีกรอบอีกรอบ
เอาใหม่มันต้องใช้
ต้องใช้เวทมนต์หนึ่งสองสาม
magic 1 2 เอ้ย โอ้โหเกือบหกเลยเนี่ย นี่นะครับจะมองเห็นว่าน้ำสีมันจะเป็นแบบว่าสีน้ำเงินเข้มหรือออกไปทางม่วงๆด้วยซ้ำนะครับสีมันอาจจะเข้มไปนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาเจือจางผสมน้ำด้วยแล้วกันเนาะ
กดน้ำ
นี่นะครับจะมองเห็นว่าสีเนี่ยมันสว่างใสนะครับเป็นสีแบบออกฟ้าๆแล้วเราจะวัดค่า pH ได้ยังไงนะครับก็คือตอนนี้ถ้าเราเอาส่วนผสมของสารอย่างอื่นที่มันมีค่า pH ที่ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งกรดหรือฝั่งด่างก็ตามมันจะเปลี่ยนสีเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมเตรียมสารที่มันมีความเป็นกรดเป็นด่างทั้งหมด6อย่างด้วยกันเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเปลี่ยนมาเป็นสีไหนบ้างอันนี้เดี๋ยวผมตั้งไว้เป็นอันกลางแล้วกันนะเผื่ออาจจะมีบางคนสงสัยนะครับว่าการทดสอบความเป็นกรดเป็นด่างในค่า
เบ
pH เนี่ยนะปกติแล้วถ้าเราไม่ใช้แบบวิธีธรรมชาติแบบนี้นะเราสามารถใช้กระดาษทดสอบแบบนี้ได้นะครับซึ่งมันเป็นกระดาษที่จุ่มลงไปในน้ำแล้วเราก็เอามาวัดค่าสีตามกล่องที่เขามีเขียนเอาไว้นะ
ถ้าเอามาวัดอันนี้เลยได้มาค่ะ
ลองดูก็ได้ พอแล้ว
อ๋อ <laughs> ไม่รู้
ลองวัดดูนะครับจะมองเห็นว่าค่าแถบสีนะครับเราสามารถเอามาเปรียบเทียบได้ว่าอันเนี้ยมันใกล้กับอันไหนน่าจะประมาณอันนี้นะครับซึ่งก็คือหมายเลข6เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้ขวดนี้นะครับเป็นค่ากลางสีกลางเอาไว้แล้วกันนะ
อ๋อเชียว
โอเคอ้าวตอนนี้ผมมีแก้วน้ำทั้ง6ใบ เดี๋ยวให้พี่ฝ้ายช่วยเทให้หน่อยแบ่งทั้ง6 แก้วเนี่ยให้มันพอๆเท่าๆกันนะในขณะที่พี่ฝ้ายเทไปเนี่ยผมจะบอกว่าวันนี้เราจะใช้สารอะไรบ้างนะอันแรกนะครับผมจะใช้เป็นเบกกิ้งโซดาอันที่2นะครับก็คือน้ำยาซักผ้าขาวนี่ขวดแบบนี้นะหน้าตาแบบนี้ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะใช้เป็นแอมโมเนียอันนี้เป็นแอมโมเนียไม่รู้ว่าจะใช้ได้เหมือนกันหรือเปล่าน้ำโซดานะครับโซดาเป็นขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะมะนาวนะครับมะนาวเขียวแล้วอย่างสุดท้ายนะครับน้ำส้มสายชูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะลองใส่ทีละอย่างดูเดี๋ยวมาดูความเป็นกรดเป็นด่างว่าสีมันแตกต่างยังไงนะ
เทเยอะแค่ไหนคะ ต้องใส่เยอะแค่ไหนคะ
ลองเทลงไปดูเลยก็ได้เพราะว่าสีมันจะเริ่มเห็นความแตกต่างมองดูให้ดีนะครับความแตกต่างมันจะเปลี่ยน
เอาเลยนะ
โอ้ มันกลายเป็นสีม่วงเลยอะนี่เห็นไหมเห็นความม่วงไหมครับนี่โอเคเดี๋ยวลองอันต่อไปดูเบกกิ้งโซดานะครับแล้วก็เดี๋ยวผสมน้ำหน่อยนึง เบกกิ้งโซดานะครับลองดูนะ1 2 3
โอ้
โอ้ สีมัน turquoise อะเนี่ยเห็นไหม
ทำไมสีพี่สวยกว่าของฝ้ายอะ
เอานั่นก็สวยมันสวยคนละเฉดเอามาลองอย่างต่อไปพี่ฝ้ายเอาเลย
มะนาวนะ
โอ้โห เฮ้ยอันนี้เหมือนจะเข้มกว่าเนาะ
โอ้ยเป็นสีบานเย็นเด้
อันนี้ลองคนดู
โอ้ยสวย
เห็นไหมแดงเลยอะลองดูสีดิเอามาดูสีต่อไปเลยไม่เสียเวลาผมอยากลองไอ้นี่แอมโมเนีย
แอมโมเนียเหม็นจะตาย
เฮ้ย
อุ้ยสีเหมือนแบบเขียวปีกแมงทับอะ
ไหนลองคนดิลองคนดูเห็นสีไหมครับสีมันจะเป็นคนละเฉดกันเห็นไหมเนี่ยอ้าวของฝ้ายแล้ว
น้ำยาซักผ้าขาว
อ้าวเดี๋ยวเทพร้อมกันเลยผมจะใช้น้ำส้มสายชูด้วย1 2 3ว้าวดูสีดิ โอ้โหพอทำออกมาเสร็จแล้วเนี่ยผมว่าสีแต่ละอันมันสวยมากเลยเนาะทีนี้ผมก็เลยจับแก้วมาเรียงใหม่ตามระดับความเป็นกรดเป็นด่างของสารทั้งหลายที่เราใช้มาวันนี้นะครับฝั่งพี่ฝ้ายฝั่งสีแดงฝั่งนี้นะครับก็คือฝั่งที่เป็นกรดจะเห็นว่าฝั่งกรดนะครับก็จะมีน้ำส้มสายชูน้ำมะนาวน้ำโซดาอันนี้เป็นอันกลางนะครับส่วนฝั่งผมนี่นะครับฝั่งนี้ก็คือฝั่ง
น้ำส้มสายชูมะนาวโซดา
base หรือฝั่ง alkaline นะครับขวาสุดเนี่ยนะสีอ่อนที่สุดอันนี้เนี่ยก็คือน้ำยา
น้ำยาซักผ้าขาว
ซักผ้าขาวอันนี้นะครับก็คือแอมโมเนียส่วนอันนี้นะครับก็คือน้ำที่เป็นเบกกิ้งโซดาผสมทีนี้เราอยากจะรู้ว่าเวลาผสม2ฝั่งเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวจะลองเอา2แก้วนี้นะครับผสมกันแก้วไหนเทใส่เอาอันนี้เทใส่นี้ด้วยกันเดี๋ยวดูด้วยกันนะว่ามันจะเป็นสีอะไร เอ้า สีแดงหายไปไหนอะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ลองเทใหม่ดูนะ
โอ้
เอ้าโอเคเดี๋ยวพอก่อนเก็บไว้ก่อนลองอันนี้บ้างเดี๋ยวลองดูคู่นี้นะครับทีนี้ผมเอาเขียวเทฝั่งแดงบ้าง
หนึ่งสองสาม
ไม่เปลี่ยนอ่ะไหนลองเอาแดงเทฝั่งเขียวบ้าง โอ้ เหมือนเปลี่ยนมากขึ้นเห็นป่ะ
เปลี่ยนนิดนึง
มันเปลี่ยนแบบว่าเปลี่ยนเฉดสีแล้วอ่ะอ้าวเราจะเห็นว่าสีแต่ละสีนะครับเราสามารถเทผสมกลับไปกลับมากันได้แต่อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะรู้ก็คือแล้วถ้าเอาทั้งหมดเทรวมกันในชามเดียวอ่ะลองอันนี้นะครับถ้วยใหญ่เลย โอ้ยมันเริ่มแดงแล้วอ่ะ
อ่ะเหลือแก้วนึงเหลือแก้วนึง
อ้าวอันสุดท้าย ใกล้ไหมไม่ใกล้เลยนะห่างกันเยอะเลยไหนเราลองเติมน้ำยากัดผ้าขาวเพิ่มดูดิ
โอ้
มันก็ยังเป็นแดงกำๆอยู่เนาะอันนี้น้ำผสมเบกกิ้งโซดา ว้าวสีมันเปลี่ยนกลับไปกลับมาได้นะเนี่ย
ในน้ำมันคงบอกงงทำอะไรกันเนี่ย
<laughs> และนี่นะครับก็คือการทดลองเราในวันนี้สนุกไหมครับ
สนุกสวยด้วย
สนุกดีนะแล้วผมว่ามันเป็นสิ่งที่เราหาได้รอบๆบ้านนะครับกระหล่ำม่วงเนี่ยใช้แค่2ใบหัวนี้แค่แบบ10กว่าบาทเองเพราะฉะนั้นลองไปซื้อมาทำกันดูนะครับแล้วก็แต่ว่าอย่าลืมนะถ้าเป็นน้องๆเด็กๆใช้เนี่ยเพราะว่าเรามีสารเคมีที่มันอาจจะทำให้ระคายเคืองผิวได้เพราะฉะนั้นต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยดูด้วยนะ
ใช่
วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามช่อง ketchup jo นะครับ
ถ้ามีการทดลองอะไรสนุกสนุกอีกจะเอามาให้ดูนะคะ กลัวหล่ำหล่น
วันนี้มีแค่นี้เอาไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวก่อนนะแล้วถ้าเกิดว่าเทใส่เนี่ย
ฉันเป็นกลางจ้ะ
ฉันเป็นกลาง
ฉันเป็นกลางจ้ะ
<laughs> บางทีก็อยากให้ผู้ใหญ่ประเทศบ้านเราเป็นกลางเหมือนกระหล่ำม่วงบ้าง
ไปนะ ไม่เกี่ยว